นี่ไง ต้องได้แค่4,000เองอ่ะไม่พออ่ะมันไม่พอ เฮ้ยไม่พอไม่พอพอพอ เออเดี๋ยวนะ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  เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราวันนี้เดี๋ยววันนี้เราจะต้องซื้ออะไรเพิ่มไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยว คือตอนเนี้ยกำลังคิดว่า ต้องซื้อ อะไรอีกนะฮะ เก็บเกี่ยวผงผลิตอะไรอ่ะงั้นงั้น งั้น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  โอเค นี่ ใช่ไหมมันต้องเชิงนี้แหละเนาะแล้วก็ ข้างบนตรงเนี้ยคิดว่าน่าจะไม่ได้ปลูกอะไรเท่าไหร่แต่ว่า ข้างบนน่าจะไม่ได้ปลูกอะไร แต่ว่าก็อาจจะทำเป็นเหมือนแบบว่าลงต้นไม้หรือว่าเป็นเหมือนพวกแบบว่าอะไรดีอะ เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งแต่ก็คือปูไปก่อนปูไปก่อนเดี๋ยวมันดีเอง ปูไปก่อน นะฮะ <laughs> No language cherry, no language cherry, this is like candy, she's so sweet. เรานะคะเรา มัน ทำอาหารทำน้ำของมิโซะไป มิโซะจ๋า เดี๋ยวเราลงไปดูไก่เราด้วยนะคะ เออเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยมันขายได้ด้วยเหรอ So sweet, no language cherry, วันนี้วันพฤหัสใช่ไหม เดี๋ยวเราเอาของขายไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปที่ อันนี้ เออ อันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์ของ ไอ้นี่นะคะ ของปีแอร์ คือมาริจะมาแจกบัตรลดราคา 50% นะ มารับนี่ไปเลยครับทุกท่าน คูปองลด 50% จากร้านโจจ้า 50% ว่าไงครับ มีใครสนใจไหม คนก็สนใจนะคะ This is a candy แต่ฉันขายราคานั้นไม่ได้นี่นะ มันจะขาดทุนนั่นสิไม่บอกฟังไม่บอกเลย เห็นลูกค้าเดิมๆหนีไปแบบนี้คงจะทำใจยากสินะครับ แต่คุณโทษพวกเขาไม่ได้หรอกนะ ในเมื่อบริษัทโจจ้าเป็นทางเลือกที่ดีกว่า เห็นแบบนี้ อีกไม่นานทั้งเมืองจะยอมรับมัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่สตรีมนะ พิมพ์คุยกันได้นะคะ มีเมล็ดพันธุ์จำหน่ายดูแล้วจ้า จริงก็ไม่ได้จะมาซื้ออะไรนี่หว่า เดี๋ยวเราไปหาโรบินก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลงเหมืองเพิ่ม แล้วตอนเย็นกลับมาก็จะ ตอนเย็นกลับมาก็จะเอาอาหาร ไม่ใช่อาหารดิ เอาอะไรให้แพมวะ ลืม เอาของให้แพมนะคะ นี่ซื้อเลย ซื้อเลยก่อนเลยเบคเชส นะคะ อุ้ยตั้งเหลือ2อัน ใจอยากซื้อปฏิทินมากๆ แต่ว่า เอาไงดีอ่ะ เดี๋ยวค่อยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวค่อย เราค่อยมาซื้อวันพรุ่งนี้ก็ได้ เวลาเข้าไป อ่ะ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  อันนี้ไทยดี สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนที่ยังอยู่ด้วยนะครับ เอ๊บ โอ้ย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  เออเขาบอกว่า เขาจะเพิ่มภูมิประเทศใหม่ ลงในดันเจียนปะถ้าจำไม่ผิดอ่ะใช่ไหม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ live stream นะจ๊ะ อืม ต่อพี่คิดว่าจบ100%มันยากมากเลยนะเอาจริงๆแล้วอ่ะ ในเท่าที่เล่นมาหลายๆปีอ่ะคือบางอย่างมันก็ทำยากนะ อืม เท่าที่เล่นมาได้แค่50%เองไม่ได้คิดว่ามันจะได้100%ขนาดนั้นอืม แต่เคยเก็บของได้100%อยู่เหมือนกันนะแต่ก็ไม่รู้อ่ะเราเน้นเราเน้นเล่นเรื่อยๆอยู่แล้วเราไม่ได้แบบว่า รีบขนาดนั้นนะคะยังไงก็อยู่ด้วยกันไปยาวๆเนาะ แต่คนที่เล่นแล้วจบ100%จริงอันนั้นก็น่าจะยากจริง อุ้ยอะไรอ่ะ นี่มีจันมาเหรอ โอ้ยรองเท้า บ่อปลาไหลละวาน่าจะต้องรอไปถึงเกาะขิงเลยอ่ะ ใช่ไหม เอ้ยไม่ต้องถึงนี่ใช่ปะ แต่เดี๋ยวค่อยทำนะกันเพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องจัดสรรปันส่วน อะไรหลายๆอย่างอีกยังไม่ได้จัดเลย เพราะยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวฤดูเนี้ยก่อนจบฤดูอ่ะต้องเคลียร์พื้นที่บ้านให้หมด แล้วก็จะได้ปลูกของทีเดียวเลยอืม น่าจะต้องรอให้ถึงชั้นล่างก่อนแล้วก็เดี๋ยว อาจจะต้องจัดสรรปันส่วน everything จิงก e เบลหลายๆอย่างเลย ก็เรื่อยๆอะค่ะจะบอกว่า Stardew Valley อะเวลามันเล่นแล้วอะพี่อาจจะบอกว่าเมื่อก่อน Stardew Valley ออกมาใหม่ๆนะแบบใหม่ๆเลยอะ stream 13 ชั่วโมงต่อวันนะ จริงเราเป็นแบบแต่คือ13 ชั่วโมงก็คือแบบว่าไม่ได้มี mod นะก็คือเล่นแบบไม่มี mod เลยอะไรอย่างเงี้ย13 ชั่วโมงอะ แล้วเราพวกแกคิดดูว่าฉันแบบ เล่นหนักมากอะ แต่ว่า มันจะบอกว่ามันอยู่ในช่องเก่านะตอนนี้ชื่อช่องมันบินไปนานแล้วอะไรเงี้ย อืม เอาไหนทิ้งดีเอาแซบทิ้งก่อนละกันเพราะว่าเราต้องการขอนไม้ hardwood นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพิมพ์คุยกันได้นะคะอ่านทุกคอมเมนต์นะ เคยค่ะแต่ว่าก็เล่นตั้งแต่ตอนแบบพี่อยู่อนุบาลอะ จริงๆพี่ลงมัดบอกด้วยนะว่าตัวละครอะไรอะไรชอบ ชอบอะไรบ้างแต่ว่ามันเหมือนมันไม่ติดอ่ะ อืม ไปต่อไปต่อ หรือว่าเราจะพอแค่นี้เราพอแค่นี้ก่อน ดีกว่านะคะเอาของไปขายก่อน กลับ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  เดี๋ยวเรา2 โมงดีกว่าเดี๋ยวว่าเราจะ เข้าไปขายพวกไอ้นี่นะ เดี๋ยวรอก่อนแป๊บ รอไปรอไปยาวๆเฮ้ยเดี๋ยวเราของไปเก็บที่บ้านก่อนก็ได้นี่หว่า ห้องเก็บของเต็ม นี่เคลียร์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  เน้น นี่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  รอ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 เอเอโอ เราสามารถแบบว่า อืม เราสามารถทำเตาเผาแล้วเตาเผาคืออะไรเตาเผาเพิ่มได้ใช่ไหมใช่ ไม่ใช่ แล้วเราทำเตาเผาเพิ่มดีกว่า ได้แค่6 อันเองอะไม่พอ ยังไม่พอใช้เลย อ่ะตัวนี้วางไม่ได้ละ ไม่ได้ดิต้องอันนี้วางอย่างนี้ไม่ได้ อืม เป็นไงเออ มันอาจจะดูวิธีวางแปลกๆหน่อยนะแต่ว่า มันก็อย่างนี้แหละ This is a carrot. Carrot. เออ เอาไงดี เชฟเชฟ นี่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  เย้ เชฟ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  ไม่ นั่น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  นั่นนั่นนั่น นั่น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  นั่น ไม่มีขวาน ไม่นะ ไม่นะมันไม่มีขวานให้ฉันน่ะ คุปปี้เบบี้ นั่น อืม สักช่องก็ยังดีอะมา นั่นเองเออ นั่นเองนั่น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  นั่น ที่เรามี แม่แม่อันแน่ แม่ นี่ไงเป็นไง เจ๋งสุดๆไปเลย <laughs> ต่อไปเราก็ไปอันนี้ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนไกลข้างบนก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวลงมาที่ซาลูนซื้ออะไรนะ ซื้อยาเอ้ยซื้อเบียร์ให้ป้าแพมนะคะแล้วก็ จบวันกัน เอ๊ะโอเอ๊ะโอเอ๊ะโอ โอโอโอ ฮันเน่ ขายหมดไปแล้วเรียบร้อย ยาฮู ไปต่อ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาพวกแร่อะไรพวกนี้ไปขายก่อนนะคะ แล้วก็ แต่ตอนนี้ต้องไปซาลูนก่อน เราต้องไปซาลูนก่อน ใช่ไหมใช่เราต้องไปซาลูนก่อน อันดับแรก ชิบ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  เอ๊ะ เหยินเหยินเหยิน ซาลูนซาลูนซาลูน นี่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 แพมอยู่นี่พอดีซื้อเบียร์ให้แพม มีซื้อให้สองอัน ให้ไปเลยสองอันแพม เรายกให้นะแพม เอ๊ เย้ เออ เอาไปจริงๆเราสามารถให้แพมจนแพม หัวใจเต็มได้เลยปะ ลองดูแต่ตอนนี้ตั้งมาหมดแล้วนะเรียบร้อย สวัสดีจ้ะแพมเอ๊ะ เออ ติดดาวได้แล้วเออ เรียบร้อย ไอ้มันกระแพม เดี๋ยวเราไปให้เซ็นได้เรารู้ว่านายต้องการอันนี้เออเรารู้ว่านายชอบ เอาไปเลย เอาไปเลยเรามีให้นายแค่นี้อะนะ เรามีให้นายแค่นี้ แต่นั่นก็คือทั้งหมดที่เรามีให้นายแล้วนะเข้าใจใช่ไหมอ่ะอีก2 วันวันเกิดเซน <laughs> แล้วก็ปีนี้จะยังไม่ รู้สึกว่างานระบำดอกไม้ปีนี้ก็อาจจะไม่ได้รำกับใครเลยนะคะเพราะว่าเรายังไม่เจอผู้ชายที่ถูกใจเราเลย แล้วก็ที่เหลือก็น่าจะเอาขายได้เลย ขายได้เลย You don't know, you don't know. จุ๊บจุ๊บ คิดว่าตรงนี้มันสามารถแบบว่า วางของได้แน่นอนนะคะ แล้วก็ทำการวางพื้นวางอะไรให้เรียบร้อย หมด เราเหมือนว่าเราลืม มาแล้วมาแล้วมาแล้วกันมาแล้วกันมาแล้วกันมาแล้ว เออแป๊บนึง ปึ๊บ ปึ๊บ อืม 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 พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไป ดูซิ ให้ชึบชึบ ให้ชึบ ให้ชึบชึบ เดี๋ยว อาหารสูตรใหม่เนาะ ไปค่ะ เอ้ยมันขายได้แล้ว4G แก มันขายได้แล้ว 4G อ่ะ